สวัสดีตอนเช้าวันเสาร์ที่ 20 เมษายน 2567 นะครับผม เวลาขณะนี้ประมาณ 8.10 น.ที่โคกหนองนาครูหมานฟาร์มนะครับ เป็นวันแรกเลยครับที่ฝนตกครับวันนี้ เป็นวันแรกเลยตั้งแต่ปีใหม่มาจนถึงตอนนี้เนี่ยเป็นวันแรกที่ฝนตกครับ โคกหนองนา ตกยังไม่แรงนะครับ ขอให้ตกแรงๆนะจะได้ ต้นไม้จะได้ชุ่มฉ่ำหน่อย นะครับเป็นวันแรกที่ฝนตก นะครับ เป็นวันแรกที่ฝนตกครับ วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายนะครับ ที่อยู่ที่โคกหนองนานะครับ ลงมาตั้งแต่วันที่ 5 เมษายน นะครับ ก็จัดงานบวชวันที่ 8 ที่ 9 นะครับแล้วก็หยุดต่อช่วงสงกรานต์ นะครับ ก็จะเป็นวันแรกที่จะเดินทางกลับ ชลบุรีทำงานตามปกติแล้วครับ วันจันทร์ที่ 22 ครับก็จะเป็นวันเปิดงานวันแรก นะครับถ่ายให้ดูบรรยากาศ ฝนตกครับ โชคดีครับฝนตกเนี่ยดูเมฆครึ้มมาเลยทีเดียว ฝนตกฝนตกฝนตก นะครับ นะครับ หนองนา โชคดีมากครับฝนตก ฝนตกก็จะมาเติมน้ำเนี่ยครับเติมน้ำให้บ่อ เติมน้ำให้กองไส้ไก่นะครับเพื่อที่จะได้ ปลาจะได้ไม่ตายนะครับโดยเฉพาะกองไส้ไก่เนี่ย น้ำลดละ นะครับ ฝนตกส่งท้ายกับชลบุรีเลย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีครับ